สวัสดีครับผมกบบางพระกับช่องศรัทธาบารมีพระพุทธชินราชอินโดจีนปี 2485 นะครับ EP นี้ผมก็พาเพื่อนๆมารับชมเกี่ยวกับพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์สังฆาฏิสั้นหน้าใหญ่นะครับพิมพ์สังฆาฏิสั้นหน้าใหญ่องค์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมนะพิมพ์สังฆาฏิสั้นหน้าใหญ่นะครับก่อนหน้านี้นะครับหรือว่าเซียนยุคก่อนเนาะเขาจะเรียกว่าพิมพ์หน้ามะตูมนะครับเพราะว่าเอกลักษณ์ของใบหน้าของพระท่านนะครับก็คือเขาจะหน้าใหญ่ๆนะครับก็ลักษณะ อูม อิ่มเอิบเลยนะครับก็คือบางท่านก็จะเรียกว่าพิมพ์หน้ามะตูมนะผมมองว่าเป็นอีกพิมพ์หนึ่งเลยนะที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเขาจะแกะบล็อกและหล่อโดยลงหล่อหลักนะครับเรียกว่าลงหล่อของพัฒนาการช่างนะครับอย่างพัฒนาการช่างเนาะเขาก็หล่อหลายพิมพ์ด้วยกันนะก็คือจะหล่อพิมพ์เสาห้าพิมพ์หน้าไทยพิมพ์หน้าใหญ่หรือพิมพ์หน้ามะตูมนะครับแล้วก็พิมพ์หน้าเล็กแล้วพิมพ์หน้ายาวประมาณนี้นะผมมองว่าการแกะบล็อกของเขาเนี่ยคือถือว่าสวยเลยนะครับก็เดี๋ยวเพื่อนๆไปรับชมองค์จริงกันดูนะครับสำหรับเพื่อนท่านใดนะครับที่ยังไม่กดติดตามรบกวนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้นะครับด้วยความยินดีเลยครับจะตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับองค์นี้นะครับก็เรียกว่าเป็นพิมพ์สังฆาฏิสั้นหน้าใหญ่นะครับก็คือจุดสังเกตของเขานะครับก็คืออันดับแรกเลยนะเพื่อนๆก็ต้องดูที่สังฆาฏิก่อนเลยนะครับเนี่ยอย่างตรงนี้นะครับเขาจะเรียกว่าสังฆาฏินะครับอย่างพิมพ์สังฆาฏิสั้นนะคืออย่างเพื่อนๆลองสังเกตเนาะครึ่งองค์หลวงพ่อนะครับก็คือเขาจะต่ำลงมาเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยนะและคืออย่างหน้าใหญ่นะครับลักษณะของใบหน้าขององค์หลวงพ่อนะครับหรือพระพักตร์ขององค์หลวงพ่อนะครับเขาจะใหญ่เป็นพิเศษนะครับเขาจะอูมอวบเลยนะครับ นี่นะครับ ใบหน้าเขาก็จะอูมอูมอวบอวบนะครับ บางท่านนะครับหรือเซียนสมัยก่อนนะเขาจะเรียกว่าพิมพ์หน้ามะตูมเลยนะครับ อย่างพระองค์นี้นะครับจะเป็นพระผิวตึงนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูเนาะเนี่ยอย่างพระพวกนี้คือ เขาจะได้เป็นเบสิกพระหล่อเลยนะครับอย่างบัวนะครับบัวเนี่ยคือเรียงตัวสวยงามเลยนะครับอย่างพระองค์นี้นะครับเพื่อนๆผมก็แบ่งให้เพื่อนๆเช่าเหมือนกันนะก็คือผมเปิดราคาที่ 24,500 บาทถ้าสนใจก็สามารถทักหากันได้นะครับพระองค์นี้นะครับก็คือจะหล่อได้ตรงเลยครับหล่อได้ตรงเลยนะ บริเวณด้านหลังนะครับก็จะเป็นเบสิกพระหล่อเลยนะครับเบสิกพระหล่อเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะเนี่ยอย่างตรงนี้นะครับเป็นรอยประกบพิมพ์ บริเวณด้านก้นเขาเป็นผ้าต่อโค้ดนะครับเดี๋ยวผมตีกล้องให้เพื่อนๆรับชมกันดูนะครับ นี่นะครับ ใบหน้าเขาก็จะอุ้มอุ้มอวบอวบนะครับ บัว ครับ อย่างพระพิมพ์เนี่ยก็คือเขามีการเก๊ออกมาแล้วนะ ลักษณะการเก๊ของเขานะครับ ก็คือเขาจะทำการถอดพิมพ์เลยนะครับ ผมถือว่าพิมพ์ของพระเก๊นะคือถือว่าทำได้ดีเลยนะ แต่มิติความหนาความล่ำจะไม่ได้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับสำหรับโค้ดนะ โค้ดจะต้องคมชัดนะครับเนี่ยอย่างเบอร์ตะไบนะครับ ก็จะเป็นเบอร์นี้เลยนะครับ เพื่อนๆเบอร์นี้เลยนะ อย่างเพื่อนๆมองว่าเอ้ยพระหล่อต้อง 84,000 องค์ จะจำเบอร์ตะไบได้ไงนะครับ ก็คือ อย่างลงหล่อเนี่ยคือเขาจะมี เอกลักษณ์ในการ ตะไบก้นของเขาเลยนะครับ เพื่อนๆต้องลองศึกษาดูดีๆนะครับ เขาจะไม่เหมือนกันนะ สำหรับพระองค์นี้นะครับ ก็เปิดอยู่ที่ 24,500 บาท ถ้าสนใจก็ทักหากันได้นะครับ ที่เบอร์ 083-160-4848 นะครับ หรือ LINE นะครับ ผมใช้เป็น LINE แอดนะ @kob4848 นะครับ หรือจะทักที่ Facebook ก็ได้นะครับ ชื่อกบบางพระนะ องค์นี้ผมดูแลรับประกันให้นะครับ กรณีส่งออกบัตรกับทาง สมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยไม่ผ่านนี่คืนเงินเต็ม 100% เลยนะครับ ราคานี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่ สามารถลงทุนได้นะครับ พระดีพิธีใหญ่หน้าแขวนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับครับ สวัสดีครับ